มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะ แล้วก็จะมีคนมาใหม่หนึ่งคนนะ เนี่ยข้างๆผมเลย
นี่ สกายก็
ข้าง นี่ครับอุ้ย
นี่นะทุกคนพวกเรามาเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์ EP 2นะ
เอ้ย
สำหรับ แต่เดี๋ยวผมขอโชว์อะไรก่อนนะผมทำมาตั้งนานอะ ยังไม่ได้อ่านคลิปให้คนดูเลยนี่
โอ้ย อ๋อสนามเบเบสนามเบเบโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยจะเข้าโอ้ยเข้าไม่ได้
ผมบ้าไปเบสมากเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะโหล save ช่องนี้มันว่างเปล่า
อยู่ในนี้ นี่เลยนะทุกคน แอมเอา ให้หน่อย นี่เลยนะทุกคน
Give me money
ไปลงมาก่อนนะ เสร็จแล้ว ใครอยากแข่งกับเราไปกดปุ่ม
อ่ะ
ได้หมดได้หมดได้หมดมามามา
เอิ่ม มันไม่มีเค้กหรือบล็อกอ่ะ
สะ มานี่เลยนะทุกคน เริ่มหมุนแล้ว
มันไม่มีบล็อกกาว
แข่งกับตัวเองก็ได้
บีบีที่โอคักรักซิกมา
มาซิมา ปาด
ไม่มีแล้วจ้ะ
มา จับปูมาหนึ่งไข่
นี่เลยนะทุกคนนี่เบเบนหมุนแล้ว ตัวนี้เป็น Phoenix Wing นะแต่ผมสร้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะโอม
เป็นวิสา
เราว่าพวกเราควรอะไรนั้นล่ะ พวกเราเริ่มมาจากศูนย์ไม่ใช่หรอ
ไม่เดี๋ยวเรา
พวกเราก็ต้องไปลง
เฮ้ย
พวกเราก็ต้องไปลงด้วยกัน
เราออกไปเลย
เจ้าของแบบ โอ้ตีเบเบนเราหยุดหมุนเลย
ช่วยเราด้วย เจ้าหัวปีดช่วยเราด้วย โอ้ม โอมอยู่ไหนเนี่ย
ของใครวะ
เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบเบเราวิ่งไปหาเอง
ของผู้ใดเนาะนี่มันของผู้ใดเนาะ
โอ้มช่วยเราด้วย
เนี่ยของผู้ใดเนาะเนี่ยของผู้ใดเนาะเนี่ยของผู้ใดเนาะ
เราหัวติดอยู่ตรงนี้
อ่ะทุกคนแค่นี้ ผมแค่โชว์แค่นี้แหละ นะ
มาได้เวลา เริ่มเล่นกัน เริ่มแรกเดี๋ยวผมสร้างเรือก่อน
เอ้ยพวกเราสร้างเรือแบบไม่ได้เป็นเรือโกงกันดีไหม
โอ้ย ใครมาวะ
แต่เป็นคน
เร็วเด้อทอมเนื้อ
สกีบีดีอกหักรักสิเก ปากน้ำตา
เฮ้ยใครมาเรียกอะไร
โคตรไกล
มานี่เลย เราไว้ เอาอุ้ย
สองเจ็ด
ได้อย่างนี้ใช่ไหม
เจ็ด สองเจ็ด
ตีวัตถุชนิดใหญ่
สกาย เออมันต้องกดเรียกใช้ว่ะ
เอ้ยอย่าทำไมไม่ทำเรือ
คือเราต้องกดเรียกใช้อ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราใช้เบเบต โอ้โห
เอาโอมโอมโอมกดเรียกใช้เลย
เดี๋ยวพึ่งดิสนามเบเบตเรายังทำยังไม่เสร็จเลย
โอเค
กดยัง
น้องอมลี
โอมกดยัง
อย่างเดียวได้ อย่าไกลเคียงกายแต่จิตใจไว้
โอมกดเลยยัง
จีบีดีอ่าฮะอ่าอ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จีบีดีอ่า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  จีบีดีอ่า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  จีบีดีอ่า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 
เอ้าทำไมของเราไม่ไปอ่ะ
จี เองนี่เองเรากำลังเดินทางด้วยเรือเอง อุ้ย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 ไปแรงเกินไปแรงเกิน
เรือจะคว่ำโอมออกไปทำไม
ยังไม่ออก
อุ้ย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 เรือตีลังกา อ้าวไม่มีมอเตอร์ควบคุมแล้วอ่ะ เอาซวยแล้วครับทุกคน ไม่มีมอเตอร์ควบคุมแล้ว เออ พุ่ง
โดนกลิ่นเล่นแล้วครับทุกคน
อะไรอ้าวเอามอเตอร์พังครับทุกคนเหลือแค่นี้ครับ
โอมเองมาไหนเนี่ย
มาแข่งเบเบดกัน
อย่าเพิ่งโอม
แต่เราไม่ได้แข่ง
ขอประตูวาร์ปเข้ามาหน่อย
โอมไม่พูดเลยนะ
นะ
ไอ้พูดเลยนะ
โอมขอประตูวาร์ปเข้ามาหน่อย
มันไม่ใช่สนามเบเบดธรรมดานะ
โอเคโอ้ยขออะไรโอ้ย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 เรือบินเลย โอ้ยตอนนี้จะเป็นรถไฟแล้วน่ะโอ้ยไม่ใช่รถไฟอะไรอะ เรือบินแล้วน่ะ
ซีบีดี
โอ้ยหัวล้านแล้ว โอ้ยปล่อยผมเถอะผมหัวล้าน
โอ้ย
เออ เออ
โอ้แม่งโดนปัดเนี่ย
โอ้ย โอ้ย อะเฮือ
แขนระบวม
เออ โอมละหมุนละบินนะฮะ
บินแล้วละบินแล้วละบินแล้ว
เออ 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 เออ
มันจะปัดโอมกระเด็น
เราจะตายแล้ว โอ้ยแขนขาด
โอ้ย
แขนซ้ายขาด เอ้าเพิ่งเห็นว่าขาขาดด้วย
สกายขึ้นไปกดไอ้ข้างบนให้เราหน่อย ไหนเห็นไหมไอ้ปุ่มข้างบนไหนขึ้นไปกดให้
คอขาดตาย
โอ้ขาดบาดตายเลย <laughs> สกายล้ม อ่ะสกายไหนเองขึ้นไปกดปุ่มตรงวิสาท
โอ้เราได้รับแบบนักล่าสมบัติ
ร้อน สกายช่วยไปเอาไอ้นั้นให้เราหน่อย
อะไรอ่ะ
น่ะช่วยไปกดปุ่มให้เราหน่อยไอ้ปุ่มข้างบนอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวไปนึง
เรากดไม่ได้
เราขึ้นไม่ได้อ่ะ
อยู่ไหน
อ่ะ
เราขึ้นไม่ได้ที่ไม่มีที่ขึ้นให้
ให้
เนี่ยมัน
กินไปกดปุ่มให้หน่อย
โอ้ยเล็ก
ไม่ค่อยแหลกเลยอะ
กูไม่ได้ถาม
อ้าวแล้วทีนี้บล็อกไหนของตูบล็อกไหนของโอมวะ อ๋อนี่บล็อกเรา
เอื้อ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 โอ้โหเบเบดเรามันกระเด็นไปไหนนักหนาวะเนี่ย
ได้เวลาสุ่มกล่องแดง ป้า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 เฮ้ยได้กาวเลยเว้ย
นี่นะคะทุกคน ผมจะไปแกล้งกิจแล้วก็โอมนะครับ หรือว่า ผลงานอาจจะไม่สำเร็จครับ
หนีดีกว่า
เพราะมันทำผมกระเด็นครับ
โห พูดซะขนาดนี้คิดว่าเจ้าของช่องจะไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินดิ ไม่ได้ยินได้ไงขนาดหูผมยังดีเลย กิจกรวันคม
กิจกรนอนไม่หลับ เลย
แง่
หลับไม่
วิ่ง
ไปแล้วไปชนะเกมแล้วแง่
ตื่น
กิจกรนอนไม่หลับเลยวิ่งไปหาแม่
แล้วกูจะวิ่งไปทำไม
เอาก็เองนอนไม่หลับไงต้องให้แม่เล่านิทานให้ฟัง
เออเอา
วันหนึ่งจบแล้ว
โอเคจบแล้ว
ฟักทองระเบิดฟักทองระเบิดเออโหโอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่านะ
โอ้เราออกไปจากถ้ำนี้ไม่ได้
อย่าหมุนตอนนี้นะเกือบไปแล้ว
มันไม่ใช่ของธรรมดา
ฮู้ฮู้เราปลอดภัย
มันเอาไว้แกล้ง
เราอยากลองดูเบรกของเราอ่ะ
มันเอาไว้แกล้งผู้เล่นใหม่ กายอย่าไปกดไอ้ตรงที่มันไม่ดึงไปนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนเปิดนี้ไว้ป่ะ โอ้แจ๋วเลย โอ้แจ๋วโอ้แจ๋วเลย เปิดเก็บเก็บอุ้ย โอมเราได้ดาบแล้ว โอ้ย โอ้ อา โอ้ย อะไรอะไรไล่ตูดตัว เต็มเลย Help me
เฮ้ย กิดตอกตัวเอง
เอออะไรตามตูดตัวเต็มเลย
กิดโดนหนามทิ่ม
โอ้โห
ย่างไอ้บูมเป็นยังไงนะวะฮะ
กิจมัน
เวเดเวเดดำดำเวเดเวเดดำ
ดูเข้ามาโอ้ยมันตอกดู มันตอกเออตายเลย
อย่างน้อยแล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนกิจ
อย่างน้อยสกายก็ไม่ได้โดนแบบเราอะ
เฮ้ยโอมกระเด็นเลย
กำลังทำมอเตอร์แมวเป็ดอยู่
ตอนนี้เรามีตังค์อยู่300ซื้อกล่องมหากาพย์
พวงมหาเก
เราซื้อกล่องตำนานไป6กล่องอะไม่ได้เลย
จ่ายตังค์สิคนใช้อ่ะเฮ้ย
เราซื้อแล้วป้าบภาพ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 
เมียงวัน
ภาพภาพ
AX นะเดี๋ยวโดน X อาสมาร์ทโอน้
โอ ยของกาเออปิดคลิปแล้วแบบ อ่ะเรียบร้อย
ทุกคนมันมีคนสมน้ำหน้ากันอะ
สมน้ำหน้า
สม น้ำ
ยังไม่อยู่ที่นี่เนี่ย
กิด
แตก
เป็น
อยู่แล้ว
ใครว่ากูว่าคุณเป็นเกย์ขอให้ไม่เป็นเอง
โอ้ ย
กิดเป็นเกย์อยู่นะคะทุกคน
สกายลองเปิด PVP ดิ
ไป ทำไม
ขี้เกียจเปิดไม่เปิดดีกว่า
โอ้เปิด PVP น่ะ
ไม่กิจกำลังจะฆ่าพวกเรา
ใช่ อุ้ยโอมเก็บทำไมกำลังจะแกล้งมันเลย
แกล้งอะไรไหลเอ็งจะกดไปให้สุดทำไม
อุ้ย เดี๋ยวเวลายิงธนูใส่โอม
นะคะทุกคน
คอขาดบาดตายคอขาดบาดตาย
โอ้ยปัก
เชื่อไหมคะทุกคน
ยิงไปที่จูดี้ของโอมดีกว่า
กิจสนิทกับโอมมาก
ยิงไปที่จูดี้ของโอมดีกว่า
กิจโคตรสนิทกับโอมครับ
เนี่ยยิงไปที่จูดี้กับโออะ
แต่ผม มาหงอยอยู่คนเดียว
เอา
โหก่อนหน้านั้นโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
มานี่เลยทำโอมกระเด็นอะมานี่เลย
ไม่ขี้เกียจ
ทำใครกระเด็นทำใครกระเด็น ทำใครกระเด็นทำใครกระเด็นทำใครกระเด็น
ทำเองนั่นแหละ โอมจงเป็นเกย์
เอา
นะ
โอมไอ้จงไม่เป็นเกย์
ไปทุกคนไปเรือจรวดกัน
โอ้โหไม่ไปดีกว่า เคยไปแล้วเราเคยไปแล้ว
โหไปถึงดาวอังคารเลยวะนะ
เธอไม่จะไปถึงนรกมากกว่า
<laughs>
เออเราว่าจะไปถึงสวรรค์มากกว่า
มาทุกคนใครอยากให้สอนทำสนามเบเบดบ้าง
ไม่เป็นไรเพราะว่าบล็อกไม่พอ
ไม่อยากแต่อยากแข่งเบเบดมากกว่าเฮ้ยเราโดนเบเบดเราตีออกนอกเราก็เลยตาย
งั้นเราขอทำสนามเบเบดได้ไหม
คืออะไร
ทำเสร็จแล้วก็กดลบ
แล้วแต่ เฮือ
เออเหนื่อยเปล่าๆ
เออไม่อะมันไม่ได้เหนื่อยเลยแถมง่ายจะจัดเลยอะ
เฮือ
ใครถาม
เฮือ เรียบร้อยจะยีบียี่ยกอยากอยากยี่ยาอยากยาอยากอยู่ยังยิ่งใหญ่ยกยมยี่ยิงอยู่ยังยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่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 
ยังลืมไปแล้วเหรอว่ายังถ่ายคลิปอยู่อ่ะ โอ้โห
โอ้65 บาท Give me money give me money นี่เอานี่มาให้ฉัน
โอ้โห นี่ท่วมหัว
ขี้มาให้ฉัน
Give me อันนี้
เอา
โอม
นี่
ขี้มาให้ฉัน
เราคือเอ็มสเน็ก
เป็นจานิกแต่ก็เค้กจริงๆ
เป็นสเน็กหำเล็กจัดจัด
กิดมานี่กิดโอมานี่ใครอยากลองมั่งใครอยากมานี่เลย
หืมมา
กิดมานี่กิดมานี่มันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ใต้เบเบดอยากโดนไหม
อาสกายเดี๋ยวเราสร้างสนาม
เอาหมุนดิยังไงมันก็หมุนไม่ได้อะ
ทำไมงั้นก็มาดิ
มันหมุนไม่ได้หรอก
อย่าทะเลาะกันดิพวกนี้
เอาหมุนได้ละเอาหมุนได้ละเอาหมุนได้ละเอาปาบ หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้แล้ว
โอ้ยกิดปูครับทุกคน
หมุนไม่ได้แล้วหมุนไม่ได้แล้ว
ทุกคนครับกิดเป็นไก่ครับทุกคน
จริงครับ
ว่าทำไมเนี่ย
ก็เรื่องนี้พิสูจน์โดยเราแล้วไง
อย่า
อย่าอะไรเราไม่ได้วางอะไรเลย
เอากิดเลย
อะไร
เราคิดเลยเนี่ย ก็อย่าทะเลาะ
อย่า เนี่ยกิดมาแกล้งเราอย่างเดียวเลย
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันอย่าตีกันเลย
เดี๋ยวเราไปถึงด่านสุดท้ายก่อนเว้ยครั้ง
อย่าตีกัน
เนี่ยมันทำเราเนี่ยเจอกันที่โรงเรียนนะครับ
อย่าตีอย่าตีอย่าตีอย่า
เอ้ยไม่
เลย
สกายเป็นเกย์ใช่ไหมบอกว่าเจอกันที่โรงเรียนน่ะสกายเป็นเกย์ใช่ไหม
โดนซัดดิ
กลัวโดนตกมากกว่า เฮ้ยโอ้ เจ็บใจ ที่กดผิด
อย่าตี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 นะอย่าตีอย่าตี
อย่าตีกันเลย
อย่าตีกันเลยพวกหน้าเกย์
โอ้โห กิจนี่เป็นเกย์มากนะคะทุกคน
แล้วนี่จะตียังก่อนอ่ะ
ใคร
โอ้ยกิจลบบล็อกอันนี้ไปเดี๋ยวนี้
มันไม่ใช่บล็อกเรา
อีชอบแกล้งคนอื่นครับทุกคน
กิจลบบล็อกไปดิ
เอิ่ม
เฮ้ย
เราจะกลับไปยังไง
แมลงวันเกาะปากฉันทำไม
เออโอ้ยจะกลับไปยังไง เออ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 ส่งดูไหน
โอมไหนบอกว่าจะสร้างสนามเบเบดเองไง
ก็เนี่ยกำลังสร้างอยู่
ก็โอกำลังสร้างอยู่ไง
เรื่อง
ก็เองไม่ได้บอกให้เราสอนสักหน่อย
เอามาสอนดิไม่อยากให้สอนแล้วอ่ะมาสอนดิ
ก็คนก็ เราอุตส่าห์จะสอน คนที่ดูช่องพวกเราสร้าง
เออ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังอันนี้อยู่ อ่ะอ่ะมาอ่ะเรามาละ อ่ะโอมเรามาละ สอนเลย
ชิวอะ
ทำประมาณนี้เลยทุกคน
โอ้โห ไอ้ชเวฟ
เสร็จแล้ว ก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะ
เอาหาย เอากูดดิวเกมบ้า มาหูเลยนะเว้ย เกมบ้าเลย
ไปไม่ถึง อยากกิน
ทุกคนครับกิจเป็นเกย์บ้าครับ
ไปไม่ถึงแต่ผมอยากกินสลึง ช้อนชา
เฮ้ยกิจ อยากกินซาลาเปาเหรอ เดี๋ยวไปซื้อให้ลูกละ20 แสน20 แสน
ทุกคนประมาณนี้เลย
ฮะ
แล้วทุกคนก็ต้องนี่ ก๊อปปี้
เพทาม
นี่เราขึ้นมาได้แล้ว ก๊อปปี้แล้วก็ไปวางตรงนั้นแล้วก็ ใช้อันนี้แพงที่สุดอันนี้ครับ ใช้อันเนี้ย ใช่ไหมปรับให้มันเป็นคำว่าหมุนนะครับ แล้วก็หมุนให้มันตรงกันนะครับ พอหมุนตรงกันเสร็จใช่ไหมครับ ก็ก๊อปปี้ครับ แล้วก็ก๊อปปี้ไปวางข้างๆใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนให้ตรงอ่ะ แล้วก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วคุณจะพูดอะไรเยอะจังครับ
ก็พวกเราสอนกันอยู่อ่ะ
เออ
เป็นครูเหรอ
ไม่ใช่
เออ
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับครู
ได้11
เพราะครูฉลาด
ครูไม่ฉลาด
ยังมีสิทธิ์อะไรจะมาเถียงครู เออทำไมเราลอยวะ เออ ลง อ่ะ ตอนนี้นะครับ ก็ต้องก๊อปปี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แบบ ทำให้มันหมุนครับ นี่แบบนี้ครับ แล้วก็ก๊อปปี้อีกรอบครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตบหัวผมนะครับ
ไม่ จึกจึก
อ่ะ แล้วทีนี้ปรับให้มันตรงกันนะครับ พอปรับให้มันตรงกันเสร็จก็วางข้างแบบนี้ครับ แล้วก็ก๊อปปี้วางข้างๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
จนกว่ามันจะกลายเป็นวงกลมอ่ะ
ใช่ครับ ตบหัวผมสิครับ เนี่ย เอ้ยไม่ได้นี่ไม่ได้ ระว่างนี้ก็เปิดกล่องสีฟ้ารอนะครับ ชึบชึบชึบ เกลือทั้งนั้น เรียบร้อยครับปิดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอ้ยช่วยเราด้วย เราออกจากรถได้คล่องยากข้างแย่งมาก
แม่ขอกินเลนะ แม่ครับกินเลโอเคครับ
เลกิน
เก้าอี้ตัวใหม่ โชคเสีย เก้าอี้ตัวใหม่ของผมราคา
เอ้ย
1,070 บาท
กินเองกินเลเองอ้วนเลยนะเองรู้ไหม
โชคเสีย
พี่คะแมลงทอดขายไงคะ
ไอไรเดอร์เบเบตขยับไม่ได้ เบเบตไรเดอร์ขยับไม่ได้
อือหือ นี่ทุกคนครับ เราจะมาแกล้งโอมหรือว่าทำอะไรกับโอม
นี่ครับตอนนี้มันก็กลายเป็นวงกลมแล้วครับ แต่ข้างล่างมันยังไม่เสร็จเลยสิครับนี่ครับนี่เป็นรอย แยกอยู่ครับนี่แล้วก็ตอนนี้นะครับมันเป็นวงกลม ที่สมบูรณ์แบบ
ก็พอได้นะ
ขาดนิดนึง
ก็พอได้แต่มันมีตรงส่วนหนึ่งไม่ค่อยเท่ากัน
เนี่ยตรงนั้น
เออใช่ถ้าทุกคนจะลองเอาไปทำดูก็ ลองไปปรับแต่งนะปรับ
ลองดูได้นะครับ
ให้มันเท่ากันนะ
โหคลิปนี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ
เอองั้นบ๊ายบายนะทุกคน
เอาบ๊ายบาย
คลิป
บ๊ายบายครับ
แค่เป็นการ
บ๊ายบายก่อนไปเถอะ
นี่มันแตะเราแล้วทำไมเป็นอ่ะนะ
โอ้มันเป็นผู้แข็งแกร่งสำหรับชาติจริงๆอ่ะโอมาโอมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เบเบมันแตะเราแล้วมันออกนอกโลกเลยไปเลย
มันตีเราออกนอกโลกไปเลยอะเบเบดเราอะ
บ๊ายบายครับ